คราวนี้คุณตาจะพามาเที่ยวจังหวัดนครนายก ส่วนจะไปจุดไหนบ้าง ก็ลองติดตามดู เราเดินทางออกจากกรุงเทพตอนประมาณ 10 โมง ใช้เส้นทาง ถนนวงแหวนตะวันออก ไปแยกออกที่ด่านธัญบุรีวิ่งตามถนนเส้นรังสิตนครนายก ถึง ถนนเลี่ยงเมืองนครนายกก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง เรามาพักทานกลางวันที่ร้านป่ามะขาม ซึ่งเป็น1 ใน 10ร้าน แนะนำที่นครนายก จะเป็นร้านที่ติดริมลำธาร ถ้าใครอยากจะนั่งทานไปเอาเท้าแช่น้ำไปก็ตามสบาย เพราะว่าเขาจะมี แคร่ริมน้ำให้นั่ง เราสั่ง แกงปลาปลาช่อน ไก่ย่าง ตำลาว แล้วก็ผัดผัก แค่นี้ทานกันให้หมด
<laughs> เยอะมาก
เยอะมาก กินเสร็จก็ฝนตกพอดีสาดด้วย ฝนสาดด้วย ตามกำหนดการ เราก็คาดว่าหลังอาหารกลางวันแล้ว เราจะไปลงเรือชม เขื่อนแล้วก็ไปที่เขาช่องลม แต่ปรากฏว่าฝนลงหนัก มาก โทรไปตรวจสอบแล้ว คนเรือบอกว่าช่วงนี้ฝนตกหนักคงต้องเป็นพรุ่งนี้เช้า เราก็เลยเปลี่ยนแผนเข้าไป เช็คอินที่พักคืนแรกก่อน เป็นรีสอร์ทเล็กๆ อยู่ริมลำธาร ร่มรื่นเย็นสบาย
เอาใช่ไหม
รีสอร์ท ทางด้านหน้าวันนี้น้ำค่อนข้างจะขุ่นเพราะว่าฝนตกทุกวัน ก็มีคนมา ล่องแพเหมือนกัน เดินกลางๆ ที่พักของเราอยู่ห่างจากเขื่อนขุนด่านปราการชลแค่ 3 กิโล ฟ้ายังไม่มืดเราก็เลยถือโอกาสมาสำรวจ มา ดูเขื่อนก่อน มาสำรวจจุดที่จะลงเรือที่เห็นอยู่ข้างล่าง ลิบๆอยู่ตรงนั้น น้ำยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เหนือสันเขื่อน เราจะเห็นเป็นทางน้ำไปข้างหน้า ตรงช่องเขานู้น นั่นก็คือเส้นทางที่เราจะลงเรือ ล่องขึ้นไปทวนน้ำขึ้นไปยังต้นน้ำ เช้าวันรุ่งขึ้นเราก็มาถึงเขื่อนเวลา 8 โมงเช้าซื้อตั๋วเรือเรียบร้อย ก็เตรียมลงเรือ ท้องฟ้าก็ยังขมุกขมัวอยู่ แต่ไม่มีฝนแล้ว เราเดินลงบันไดมาที่เห็นลิบๆนั่นก็คือสันเขื่อน คนเรือบอกว่าประมาณ 240 กว่าขั้น เมื่อคนมาครบ 8 คน เรือก็ออกจากท่า เราระหว่างนั่งเรือไปก็ชมวิวทิวทัศน์สองข้างทาง จะเห็น ป่าไม้ แล้วก็วัชพืชที่โผล่พ้นน้ำมาเนื่องจากเป็นฤดูแล้งอยู่ทั้งสองข้างทาง อ่างเก็บน้ำเขื่อนขุนด่านปราการชลนี้อยู่ในลุ่มน้ำนครนายก ซึ่งเป็นลุ่มน้ำย่อยของ ลุ่มน้ำบางประกง ครอบคลุมพื้นที่อำเภอเมือง อำเภอบ้านนา อำเภอปากพลี และอำเภอองครักษ์ของจังหวัดนครนายก มีเนื้อที่ 2,433 ตารางกิโลเมตร อ่างนี้มีสถิติเก็บ น้ำปริมาณสูงสุดเฉลี่ยในเดือนสิงหา คือ 70.87 ล้านลูกบาศก์เมตร ระดับน้อยที่สุดก็คือเดือนมีนาคมของทุกปี ซึ่งมีปริมาณเฉลี่ย 0.66 ล้านลูกบาศก์เมตร เรานั่งเรือมาประมาณ 15 นาที ก็ถึงจุดแวะชมจุดแรก แล้วก็เป็นจุดที่เรือจะสามารถเข้ามาถึงได้ เราใช้เวลาเดินชมทิวทัศน์แถวนี้ประมาณ 20 นาทีถ่ายรูปกัน เนื่องจากช่วงที่ผ่านมาฝนตกทุกวันทำให้พื้นดินนี่ค่อนข้างที่จะเละแล้วก็ลื่น เวลาเดินนี่ต้องระวังมาก แล้วก็พอมีนักท่องเที่ยวมาเดินย่ำไปย่ำมา มันก็เลยพื้นเลยกลายเป็นโคลน การที่เรามาเที่ยวในช่วงนี้ก็ได้สัมผัสกับทิวทัศน์และก็บรรยากาศอีกแบบหนึ่ง ซึ่งก็จะเห็นทั้งโขดหินแล้วก็ลำธารน้ำไหล ถ้าเผื่อเรามาในช่วงหน้าน้ำ น้ำก็จะท่วมพวกโขดหินเหล่านี้หมด ก็จะมีแต่พื้นน้ำกับป่าไม้เท่านั้นเองตอนที่เราเดินกลับ เดินไปถ่ายไป ก็ต้องคอยระวังตลอดเวลา เพราะว่าพื้นจะลื่นมาก มือข้างหนึ่งต้องคอยจับกอวัชพืชเอาไว้ กันอย่างน้อยก็ไม่ลื่นไถลลงไปข้างล่าง
พื้นจะเดินลำบากมาก
ต้องหาที่เกาะไปตลอดทาง
เพราะว่ามันมีฝนตกมาแล้วก็เป็นที่ดินเดิน ต้องเดินระวังมาก
เราใช้ระยะเวลาท่องเที่ยวทางเรือรวมแวะลงถ่ายรูปประมาณ 2 ชั่วโมง จุดที่ 1 คือจุดที่เรือสามารถจะเข้าถึง แล้วเราก็ย้อนกลับมาแวะที่จุดที่ 2 ซึ่งเป็นจุดที่จะขึ้นไปชมน้ำตกเขาช่องลม แต่เนื่องจากระยะทางค่อนข้างจะไกล ถ้าเดิน เราก็เลยได้แต่แวะที่ฝั่งถ่ายรูปแล้วก็กลับขึ้นมาที่เขื่อน พอขึ้นจากเรือ จะเดินกลับขึ้นเขื่อน มองขึ้นไปสุดลูกหูลูกตา เหนื่อยก่อนที่จะเดินอีก แต่ก็ต้องเดินขึ้น แต่ละคนต่างก็หมดแรงกันค่อยๆก้าวทีละขั้นสองขั้น เดินไปพักไปในที่สุดก็ถึง จากเขื่อน เราก็กลับรีสอร์ทที่พักอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า เช็คเอาท์หาอะไรทานกลางวัน ระหว่างทาง จุดที่ จะผ่านไปรีสอร์ทที่ใหม่ ก็คือ วัดจุฬาภรณ์ซึ่งเป็นซุ้มป่าไผ่ เราแวะไปถ่ายรูปก่อนที่ฝนจะลง ไม่มีนักท่องเที่ยวเลย ตอนบ่ายแก่ๆ จากวัดจุฬาภรณ์ เราก็ขับรถมาเช็คอินที่ที่พักคืนที่สอง ชื่อว่าวิลล่าพนาลัย ที่ตกแต่งสไตล์แบบญี่ปุ่น เป็นสวน มีต้นไม้ร่มรื่น เงียบสงบ เราก็ใช้เวลา พักผ่อน แช่น้ำอุ่น สปา แล้วก็มีบริการ room service ด้วย เช้าวันรุ่งขึ้นมีบริการอาหารเช้าเสิร์ฟที่ห้อง เสร็จแล้วเราก็เช็คเอาท์เพื่อเดินทางกลับ แวะถ่ายรูป สะพานนาระหว่างทาง ฟ้ายังครึ้มอยู่ เราแวะที่สวนอีเดน ซึ่งอยู่บนถนนองครักษ์รังสิตเป็นที่สุดท้าย แวะถ่ายรูป ไม่มีนักท่องเที่ยวอีกเช่นเคย เป็นอันว่าจบการเที่ยวนครนายกแต่เพียงเท่านี้ คราวหน้าคุณตาจะพาไปตะลอนที่ไหน ช่วยติดตามต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย สวัสดีและขอบคุณครับ